เริ่มแรกหลวงตาเองเป็นผู้มีนิสัยวาสนาน้อยวิสัยวาสนาอาภัพ ไม่เคยสนใจกับจะช่วยผู้หนึ่งผู้ใดนี่เรียนตามความจริงนอกจากที่จะช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากกองทุกข์โดยถ่ายเดียวนี้เท่านั้น จึงต้องได้ทุ่มเทกำลัง ความภาคความเพียรทุกด้านทุกทางตั้งแต่เริ่มแต่ศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติหลุดพ้นเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติต่อธรรมเหล่านี้อย่างเคร่งครัดตลอดมา บำเพ็ญตนอยู่ในป่าในเขา เพื่อ ศีลเพื่อสมาธิเพื่อปัญญา เพื่อความหลุดพ้นอย่างเดียวเท่านั้น เพราะเราได้เชื่อแน่ในใจของตนตั้งแต่ขั้นที่เรียน จบตามความ อธิษฐานซึ่งตั้งไว้แล้วว่า เรียนจบเพียงประโยคสามเท่านั้นก็จะออกปฏิบัติ เพื่ออรรถเพื่อธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ก็ได้เสาะแสวงหาครูหาอาจารย์เต็มกำลังความสามารถ จึงได้ไปพบกับหลวงปู่มั่น ที่เป็นองค์กระเทือนทั่วประเทศไทยอยู่เวลานี้ หลวงปู่มั่นท่านเป็นผู้ปฏิบัติเคร่งครัดทางอรรถหลักธรรมวินัยไม่มีเคลื่อนขาด เสมอกันกับครั้งพุทธกาลไม่มีที่ ต้องติเลยเรื่อยมา พูดถึงเรื่องธรรมเรื่องวินัยท่านเคร่งครัดทุกสิ่งทุกอย่างเคารพ กราบไหว้ปฏิบัติตามทุก กระเบียดกระเบียดไปเลย ถ้าพูดถึงธรรมท่านก็เป็นผู้ปรากฏชื่อหรือนาม เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งมรรคผลนิพพานเต็มหัวใจ เราได้เข้าไปกราบไหว้ท่าน เขา ศึกษาอบรมกับท่านจนเป็นที่พอใจในเรื่องธรรมทั้งหลายตั้งแต่ต้นจนสูงสุดคือวิมุตติพระนิพพาน ถ้าแสดงฟังธรรมให้ฟัง ด้วยความเมตตาสุดซึ้งเรารับธรรมจากท่านแล้วก็ รู้สึกว่า สุดซึ้งภายในใจของเราความเชื่อมั่นในมรรคผลนิพพาน ที่เคยมีอยู่ในครั้งพุทธกาลว่า พระโสดา พระสกิทาคา พระนาคา พระอรหันต์นี้เป็นสมบัติอันล้นค่า มีอยู่ในพระพุทธศาสนาโดยสมบูรณ์ตลอดมา จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็มีหลวงปู่มั่น ได้ยกธรรมเหล่านี้ขึ้นโชว์ต่อหน้าต่อตาเราอย่างอาถรรพ์ชาญชัย เราได้ซึ้งใจถึงธรรมนั้นแล้วจึงตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ เพื่อมรรคเพื่อผลเพราะธรรมชาติที่กล่าวเหล่านี้เป็นสินค้าแห่งธรรม ในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่เริ่มเรื่องทาน เรื่องศีลเรื่องภาวนา จนกระทั่งถึง มรรคผลนิพพานนี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นสมบัติแห่งธรรมในพระพุทธศาสนา เรียกว่าสินค้าแห่งพระพุทธศาสนาได้แก่มรรคผลนิพพาน มีเต็มอยู่ตลอดเวลากระทั่งปัจจุบันนี้ เมื่อเราซาบซึ้งจากธรรมที่หลวงปู่มั่นทรงแสดงแล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติแบบสละชีวิตจิตใจเข้าเลยไม่มีความท้อถอยไม่มีความเสียดายในชีวิต มีความมุ่งมั่นต่อมรรคผลนิพพานอย่างเดียวเท่านั้น ด้วยความเด็ดเดี่ยว เป็นตายมอบถวายไว้กับ มรรคผลนิพพาน แล้วพูดให้เต็มใจให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามความมุ่งหวังและความตั้งไว้ของใจว่า ชาตินี้เป็นชาติที่เราจะต้อง หลุดพ้นเป็นอรหัตบุคคลขึ้นมาในวงพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าโดยถ่ายเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นความภาคเพียรทุกด้านจึงทุ่มเทลงไปเต็มกำลังความสามารถ ชีวิตจิตใจ มอบไว้กับความภาคเพียรเพื่อมรรคผลนิพพาน ที่ได้พยายาม รบรากับข้าศึกศัตรูคือกิเลสประเภทต่างๆเต็มอยู่ในหัวใจนั้น ได้สละชีวิตจิตใจลงเต็มกำลังความสามารถเรื่อยมา จนกระทั่ง เอาขอสรุปเลยว่า คำว่าสมาธิ ก็ดี ปัญญาก็ดี สมาธิทุกขั้นปัญญาทุกภูมิตลอดถึงวิมุตติหลุดพ้น ได้ปรากฏขึ้นภายในใจของตนเต็มสัดเต็มส่วนหาที่สงสัยไม่ได้แล้ว แม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ทูลถามท่านเพราะคำว่าสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้าแล้วจะเป็นผู้รู้เองเห็นเอง โดยไม่จำเป็นต้องหาผู้หนึ่งผู้ใดมาเป็นสักขีพยาน ธรรมที่กล่าวนี้ คือธรรมสุดยอดแห่งวิมุตติหลุดพ้นได้ปรากฏขึ้นแล้วภายในจิตใจของเรา ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2493 วัน เวลา 5 ทุ่ม บนวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร วันนั้นเป็นวันที่เผาสุกิเลส ที่ฝังจมอยู่ภายในจิตใจให้ขาดสะบั้นลงจากใจ ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มบนภูเขาลูกนั้น ตั้งแต่บัดนั้นมาก็ได้ทรงธรรมประเภทอัศจรรย์ซึ่งเจ้าตัวเองที่ปฏิบัติมาก็ไม่เคยคาดเคยคิดว่าจะได้รู้จะเห็นจะเป็นอย่างนั้นเกิดความอัศจรรย์ในตัวเอง จนกระทั่งร่างกาย แสดงความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นน้ำตาล่วงไหลออกมาฟูๆโดยไม่ต้อง มีสิ่งใดมาเตือนหากเป็นในหลักธรรมชาติแห่งร่างกายซึ่งตื่นเต้นกับธรรมวิมุตติหลุดพ้นนั้น เพราะความอัศจรรย์ล้นพ้น นี่เป็นธรรมที่เราครองมาได้ด้วยความอุตสาห์พยายาม ด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความขยันหมั่นเพียร ด้วยความเอาจริงเอาจัง ต่อมรรคผลนิพพานที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ นี่ได้พูดสรุปมาเป็นเวลา9 ปี ที่ได้ฟัดเหวี่ยงกับกิเลส ภายในจิตใจจนถึงวันขาดสะบั้นลงจากหัวใจเราเป็นเวลานาน9 ปีพอดี ตั้งแต่บัดนั้นมาก็ได้ครองธรรมอันเลิศเลอ จิตใจที่เคยมืดบอดมาตั้งกี่กับกี่กันได้สว่างกระจ่างแจ้งขึ้นแล้วในคืนวันนั้น ว่าบาปที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่ามีไม่สงสัย บุญไม่สงสัยประจักษ์กับใจตามที่ทรงสอนไว้ทุกประการ นรกมีกี่หลุมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ไม่สงสัย เพราะเป็นของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกัน สวรรค์มีกี่ชั้นตั้งแต่ชั้นจาตุมขึ้นไปเป็นสวรรค์6 ชั้นไม่สงสัย พรหมโลก16 ชั้น ไม่สงสัยจนกระทั่งถึงนิพพานเป็นอย่างไร เรียนมาตั้งแต่วันเริ่มศึกษาจนกระทั่งออกปฏิบัติ เรียน ธรรมะเหล่านี้มาตลอดสงสัยมาตลอดพอธรรมนี้ได้กระจ่างขึ้นภายในจิตใจ แล้วนิพพานไม่สงสัย ไม่มีอะไรสงสัยในโลกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วทุกแง่ทุกมุมเป็นความจริงตามนั้นทั้งหมด สัตว์โลก ทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าทรงเล็งญาณดูแล้วถึงกับท้อพระทัย เพราะธรรมที่เลิศเลอที่ไม่เคยคาดเคยคิดว่าจะรู้ได้เห็นได้เป็น ได้ปรากฏขึ้นแล้วในพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นมาเราก็ได้ปรากฏเช่นนั้นเหมือนกันคำว่าท้อพระทัย ในการที่จะสั่งสอนสัตว์โลกพระองค์ปรากฏมาก่อนแล้ว เราเองเมื่อ ธรรมก็ธรรมชาติที่เลิศเลอเลย สมมุติทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วนั้นปรากฏอยู่ภายในใจของตนเต็มสัดเต็มส่วนพร้อมกับความสว่างกระจ่างแจ้งรู้เห็นตามเป็นจริงในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ตั้งแต่ว่าบาปบุญมี บาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์จนกระทั่งพรหมโลกถึงนิพพาน ได้กระจ่างแจ้งขึ้นแล้วภายในจิตใจจึงไม่ทูลถามพระพุทธเจ้า แล้วเกิดความท้อใจในการที่จะแนะนำสั่งสอนผู้ใดก็ตาม เพราะ ความคิดเห็นในขณะที่จิตกำลังตื่นเต้นนั้นว่าไม่ใช่วิสัยของมนุษย์ รายใดก็ตามที่จะรู้ได้เห็นได้ในธรรมประเภทนี้ ประหนึ่งว่าธรรมประเภทนี้สุดวิสัยของโลกทั้งปวงจะรู้ได้เห็นได้ เพราะเป็นธรรมที่เลิศเลอเกินโลกเกินสงสารเกินสมมุติประเภทต่างๆเสียทั้งสิ้น นี่ทำให้ท้อใจ ก็ย้อนไปถึงพระพุทธเจ้าที่ทรงท้อพระทัยในการที่จะสั่งสอนสัตว์โลกทั้งๆที่พระองค์ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ามา เป็นเวลาหลายกับหลายกันจนกว่าจะได้มาเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าเต็มภูมิและสมควรที่จะสั่งสอนสัตว์โลกได้แล้วกลับท้อพระทัย เพราะเห็นว่าธรรมชาตินั้นเลิศเลอเหนือสิ่งใดๆคาดไม่ถึงแล้ว ไม่ว่าสัตว์โลกตัวใดก็หนึ่งว่าจะไม่สามารถรู้ได้เห็นได้ทรงได้ในธรรมประเภทนั้นจึงทรงท้อพระทัยแต่แล้วก็ทรงพินิจพิจารณาด้วยพยานอย่างทราบ อุปนิสัยของสัตว์แม้จะหนาแน่นขนาดไหนก็ตามโลกอันนี้ แต่สิ่งที่แทรกสู่ภายในความหนาแน่นเหล่านั้นอันเป็นสาระสำคัญสำคัญยังมีอยู่ พระองค์จึงทรงเล็งญาณดูสัตวโลก ก็ทรงทราบได้ด้วยพยานของพระองค์ว่าสัตว์โลกยังมีอุปนิสัยอยู่มาก ที่จะเล็ดลอดออกจากความมืดบอด นรกทั้งเป็นและนรกทั้งตายของสัตว์ทั้งหลายนี้สามารถที่จะเล็ดลอดออกไปได้ จึงทรงเล็งญาณดูเห็นชัดแจ้งแล้วก็มีแก่พระทัยที่จะแนะนำสั่งสอนสัตว์โลก ปฐม มาเลิกก็คือสั่งสอนเบญจวัคคีย์ทั้งห้า เบญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นเป็นปฐมสาวกที่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วรู้ธรรมที่อัศจรรย์เลิศเลอนั้นขึ้นมาเป็นสักขีพยานแก่พระองค์ห้าองค์ พระอัญญาโกณัญญะวัปปะภัททิยะมหานามอัสสชิ นี่ห้าพระองค์เหล่านี้เป็นปฐมสาวกของพระเจ้า พระองค์ก็ทรงได้พยานประจักษ์แล้วมีแก่พระทัยที่จะนำสั่งสอนสัตว์โลก เราเองตัวเท่าหนูนี้เวลาได้ธรรมชาติอัศจรรย์นี้ได้กระเทือนขึ้นภายในใจก็เกิดความท้อถอยในการที่จะบอกจะกล่าวให้ผู้ใดฟังทั้งนั้น โลกทั้งโลกนี้เป็นโลกอันเดียวกันถ้าจะพูดว่าความหนาแน่นแห่งกิเลสมันก็เป็นประเภทเดียวกันนี่เมาเอาเลยในเวลาจิตกำลังตื่นเต้นนั้นไม่ได้แยกได้แยก ก็มีความท้อใจในการที่จะพูดให้ใครฟัง พูดให้ใครฟังเขาก็จะหาว่าบ้ากันทั้งโลกเพราะโลกนี้เป็นโลกบ้าของกิเลสตัณหาตามืดตาบอดเสียทั้งหมด เมื่อธรรมประเภทนี้ได้ปรากฏขึ้นในใจของท่านผู้สิ้นกิเลสแล้วธรรมประเภทนั้นจึงประหนึ่งว่าไม่สมควรแก่สัตว์ทั้งหลายที่จะรับธรรมเหล่านี้ได้ก็เกิดความท้อถอย ภายในจิตใจอิจฉาละอาใจที่จะแนะนำสั่งสอนใครพูดให้ใครฟังเขาก็จะหาว่าบ้ากันทั้งโลกและอยู่ไปกินไปวันหนึ่งวันหนึ่งพอถึง อายุสังขารสิ้นลมหายใจแล้วก็ไปเสียเท่านั้นดีกว่าที่จะไปพูดให้ใครฟังซึ่งเขาจะหากันว่าเป็นบ้ากันทั้งโลกทั้งสาร นี่ขณะที่จิต ได้รู้ได้เห็น ในครั้งแรกและกำลังตื่นเต้นภายในขันธ์ของตัวเอง จากนั้นมาก็ย้อนพินิจพิจารณาถึงเรื่องความอัศจรรย์เลิศเลอว่าจะไม่มีใครรู้ได้เห็นได้อย่างนี้แล้ว เราเป็นเทวดามาจากไหนทำไมจึงรู้ได้เห็นได้ในธรรมที่ล่าเลิศเลอนี้ แล้ว รู้ได้เพราะเหตุใดก็ย้อนเข้ามาหาปฏิปทาสวากขาธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้เป็นแนวทางเพื่อมรรคผลนิพพานเหล่านี้ ก็เมื่อเราพิจารณารู้ได้อย่างนี้รู้ได้เพราะเหตุใดก็รู้ได้เพราะอย่างนั้นอย่างนั้นได้แก่ปฏิบัติมาตามทางของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าสวากขาธรรมจัดไว้ชอบแล้วมาเป็นลำดับลำดา ก้าวเข้ามาจนว่าทำถึงธรรมประเภทนี้ได้เพราะมีสายทางมา เพราะมีบันไดมาจึงมีแก่ใจที่จะแนะนำสั่งสอนหรือพูดต่อผู้หนึ่งผู้ใดฟัง เพราะมีทางที่จะเป็นได้รู้ได้เห็นได้เมื่อมีผู้ปฏิบัติตามอยู่แล้วทางนี้เป็นทางเพื่อมรรคผลนิพพานทางเพื่อความพ้นภัยโดยถ่ายเดียวผู้ปฏิบัติต้องพ้นภัยไปโดยลำดับจากนั้นก็มีแก่ใจที่จะนำสั่งสอนโลกต่อไป จึงได้ มีเพื่อนมีฝูง เฉพาะอย่างยิ่งก็คือพระเณร รุมตามตั้งแต่ ปี 2493 ซึ่งเป็นปี ถวายเพลิงหลวงปู่มั่นท่านมรณภาพในปีนั้น ธรรมอัศจรรย์ก็ได้เกิดกับเราขึ้นในปีนั้นแล้วเพื่อนฝูงไม่มีที่เกาะที่ยึดเพราะล่มโพล่มไทรใหญ่คือหลวงปู่มั่นได้ล่วงลับไปแล้วก็เกาะเราตั้งแต่นั้นเรื่อยมา จากนั้นเราก็ทำประโยชน์แนะนำสั่งสอนพระเณรและประชาชนก็ค่อยแฝงเข้าไปแฝงเข้าไปเพราะแต่ก่อนอยู่แต่ในป่าในเขา ไม่เคยออกมาตามบ้านตามเมืองเหล่านี้เลยมีแต่ถือป่าถือเขาลำเนาไพรเป็นที่อยู่ที่อาศัยครั้นหลังจากนั้นมาพระเณรเกาะเข้ามากมาก และประชาชนก็เกี่ยวข้องมากขึ้นมากขึ้นก็เลยกลายเป็นเรื่องพลุงพลังมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ นี่พูดถึงการทำประโยชน์แก่ตนได้ทำเต็มความสามารถหัวใจขาดดิ้นเพื่ออรรถเพื่อธรรมคืออรหัตบุคคลเท่านั้น ก็ได้สมมรรคสมหมายประจักษ์หัวใจของตนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่สนใจ ไม่มีคำว่าได้ว่าเสียจากความเชื่อหรือไม่เชื่อของใครเพราะความพอแล้วมีเต็มหัวใจเรา จากนั้นก็แนะนำสั่งสอนเรื่อยมาการทำประโยชน์ให้โลกหลวงตาได้ทำมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยตั้งแต่เริ่มแรกตั้งสำนักเป็นวัดป่าบ้านตาดขึ้นมา จตุปัจจัยทายทานมีมากน้อยใครมาถวายเท่าไหร่เท่าไหร่ ทุ่มเทเพื่อชาติบ้านเมืองทั้งนั้น สงเคราะห์เช่นสงเคราะห์คนทุกข์คนจนในภาคต่างๆที่มีอยู่ทั่วไป เต็มกำลังความสามารถ และสร้างโรงร่ำโรงเรียนสถานสงเคราะห์ที่ราชการต่างๆจนกระทั่งก้าวเข้าสู่โรงพยาบาล เวลานี้ก็โรงพยาบาลได้100 กว่าโรงแล้ว ที่เราสงเคราะห์เรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ หลวงตาจึงไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเรื่อยมาเพราะอำนาจแห่งความเมตตาสงสารโลกนั่นแหละ ให้ได้ช่วยเต็มกำลังถ้าหลังจากนั้นมาแล้วก็เหตุการณ์บ้านเมืองแห่งชาติไทยของเราก็ปรากฏขึ้นซึ่งเป็นที่น่าวิตกวิจารณ์มาก จึงทนอยู่ไม่ได้หาเสาะแสวงหาทางออกช่วยพี่น้องชาวไทยด้วยวิธีการต่างๆสุดท้ายก็ย้อนเข้ามาหาตัวเองคือหลวงตาบัวเสียเอง จึงได้ประกาศตนเป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลายเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้โดยเชื้อเชิญบิณฑบาต เงินทองเข้าของมีมากมีน้อยเพื่อช่วยชาติไทยของเราให้หนุนขึ้นพอเป็นที่แน่นหนามั่นคงตามลำดับลำดาพร้อมกับการแนะนำสั่งสอนอรรถธรรมเข้าสู่ใจไปด้วยกัน นี่จึงได้พยายามอยู่อย่างนั้นเรื่อยมาไม่ว่าที่ไหนอุตส่าห์พยายามอย่างนี้ การเป็นผู้นำเราก็ไม่เคยคิดเคยคาดไว้ว่าจะได้เป็นผู้นำแต่ก็มีเหตุจำเป็นดังที่กล่าวนี้ประกอบกับนิสัยของเรามีการเสียสละด้วยความเมตตามาประจำใจ ไม่เคยลดละสมบัติเงินทองเข้าของวัดป่าบ้านตาดไม่เคยมีแต่ไหนแต่ไรมา ไม่มีเงินทองเข้าของติดเนื้อติดตัวมีแต่ความเสียสละต่อชาติบ้านเมืองด้วยความเมตตาล้วนๆมาคราวนี้ก็ได้หมุนเข้ามาเพื่อช่วยชาติบ้านเมืองของเราจึงได้อ่านภูมิหลังให้พี่น้องทั้งหลายทราบว่า หลวงตานี้กล้าพูดได้เลย ไม่สะทกสะท้านว่าเราคือนักเสียสละด้วยมา ไม่เคยมีอะไรติดเนื้อติดตัวเพราะความเมตตานี้เป็นสำคัญ มีเท่าไรกวาดออกหมดกวาดออกหมดจนไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวแล้วอยู่สบาย เมื่อได้สงเคราะห์โลกเต็มกำลังความสามารถแล้วเราอยู่สบายสบายนี่เราก็ได้อุตส่าห์พยายามนี่ด้วยความสบายเพราะความเมตตาของเราที่ได้ช่วยโลกดังที่ปฏิบัติอยู่เวลานี้ จึงขอให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลายได้ทราบความเป็นมาของหลวงตา ว่าเป็นมาเพราะเหตุผลกลไกอะไร จนกระทั่งบัดนี้แล้วก็ได้ออกช่วยชาติบ้านเมืองการแนะนำสั่งสอนโลกนั้นเราสั่งสอนมานานตั้งแต่บัดนั้นมา แต่สั่งสอนอยู่ใต้ดิน ไม่ได้สั่งสอนอยู่เหนือดินบนดินอย่างปัจจุบันนี้ คำว่าใต้ดินคือไม่มีเครื่องกระจายเสียงไม่มีเทป ไม่มี ข่าวไม่มีหนังสือพิมพ์ไม่มีวิทยุ ไม่มีทีวีอันใดแนะนำสั่งสอนอยู่ตามเกิดตามมีธรรมดาเรียกว่าสอนอยู่ใต้ดิน การเทศนาสั่งสอนประชาชนทั่วประเทศไทยหลวงตาได้สอนทุกภาคไปเลย แล้วนอกจากนั้นก็ถอด ก็อัดเทปแล้ว ถอดพิมพ์เป็นหนังสืออันนี้ก็แจกทั่วประเทศไทย เทปก็แจกทั่วประเทศไทยเรื่อยมาเรื่อยมาคราวนี้จึงเป็นคราวขึ้นเวทีเหนือดิน ทางไหนทางไหนมาออกข่าวมีแต่ข่าวหลวงตาบัวทั้งนั้นทางหนังสือพิมพ์ทางวิทยุกระจายเสียงทางทีวี มีแต่ข่าวหลวงตาบัวขึ้นบนดิ่งเลยกลายเป็นขึ้นบนฟ้าขึ้นเป็นจรวดดาวเทียมไปแล้วเวลานี้อยู่ที่ไหนมีแต่ข่าวเรื่องหลวงตาบัวนำเพื่อชาติเพื่อชาติโดยถ่ายเดียวนี่เรื่องจึงเพิ่งมา ปรากฏในเวลาที่หลวงตาออกช่วยชาติอย่างเปิดเผยนี้แต่ก่อนก็เคยช่วยมาแล้วตามอัธยาศัยของตน จึงกรุณาให้พี่น้องทั้งหลายทราบตามนี้นี่แหละการเป็นผู้นำเรานำโลกด้วยความพอของเราทุกอย่างแล้ว เราไม่มีอะไรต้องติไม่มีอะไรบกพร่องภายในใจของเรา ใจของเราพอทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรบกพร่องแม้นิดหนึ่ง มีแต่ความเมตตาเต็มหัวใจหัวใจที่บริสุทธิ์หลุดพ้นนั้นกลายเป็นความเมตตาทั้งดวงไปเลย อ่อนนิ่มไปหมดต่อโลกธาตุต่อสัตว์ทุกประเภท ไม่มีถือสูงถือต่ำถือว่านั่นเป็นสัตว์นี้เป็นบุคคลนั่นเป็นคนชั้นนั้นชั้นนี้ไม่ถือถือคำเดียวว่าสัพเพสัตตาว่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นนะ แล้วก็อย่าก่อกรรมก่อเวรต่อกันให้อภัยกันให้ต่างคนต่างเสียสละเฉลี่ยเผื่อแผ่ต่อกันเราเป็นสัตว์โลกด้วยกันเกิดมาด้วยบุญด้วยกรรมเหมือนกันจะเกิดสถานที่ตำบลแห่งหนใดก็ตาม เราเกิดด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมพาให้เกิดเราเกิดเองไม่ได้เกิดเพราะอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วพาให้เกิดเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยกันแล้วก็ให้มีความรักกันมีการให้อภัยกันอย่าถือชาติชั้นวรรณะมากีดมาขวางจะเป็นการทำลาย ความกลมกลืนสามัคคีอันเป็นความแน่นหนามั่นคงนั้นให้คลอนแคลนและแตกแยกกันไปใช้ไม่ได้เลย นี่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนอย่างนั้น นี่ละความเมตตาไปถึงไหนถือเป็นความสม่ำเสมอไปหมด ไม่มีถือว่าสูงว่าต่ำอะไรมีแต่ความเมตตาซึ่งเหนือโลกธาตุนี้ทุกอย่างแล้วมาครอบสัตว์ทั้งหลายอย่างนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องไปยึดถือว่าคนนั้นตำหนิคนนี้ชม แล้วจะไปเป็นอารมณ์ข้องใจกับคนนั้นคนนี้ไม่มี เพราะเมตตาธรรมนี้เหนือ